คือชีวิตจริงเคยมีอย่างนี้ไหม
ชีวิตจริงเหรอแบบขุนแผนหรือขุนช้างขุนช้างใช่ไหม
เออ เอาคุณช้างคุณช้างคุณช้าง
ก็เคยมีแบบว่ามีแบบมาตื้อตื้อตื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
คืออย่างในละครน่ะในวรรณคดีอ่ะมันเลือกไม่ได้ไงเวลาเราอ่านเราดูอะเรารู้สึกว่าเรารำคาญแต่ว่าถ้าในชีวิตจริงอ่ะตัวเราเองเราเลือกได้เราเลือกเฟดตัวออกมาเลยเรารู้ว่าเราไม่ชอบแบบไหนออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ เออแล้วถ้าเกิดตามตื้อมากๆอ่ะ
ตื้อมากๆเหรอ
โอ้ตามตื้อถึงบ้าน
ลำบากใจเอาพูดตรงว่าลำบากใจ
เช้าถึงเย็นถึง หน้าตาพอไปวัดไปวาได้แต่มีสตางค์ในกระเป๋าอะไรอย่างนี้
หน้าตาพอแบบว่าคือพี่กบหนูพูดเลยนะว่า mindset ของหนูอ่ะหนูไม่ชอบ คืออะไรหนูอยากมีด้วยตัวเองอ่ะหนูไม่ชอบพึ่งพาใครอ่ะ
อ่าอ่าคติ
เราคือเรารู้สึกว่าสมัยเนี้ยเราต้องเก่งด้วยตัวเองอ่ะไม่ใช่แบบ ไปพึ่งพาใครตลอดถ้าวันใดวันหนึ่งเราล้มขึ้นมาอ่ะ
อืม
หรือว่าเขาทิ้งเราไปอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่เห็นไหม
มันอยู่ที่เขาหมดเลยนะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสร้างเองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่า
อืม
ต่อให้เขาจะมีหรือไม่มีขนาดไหนเราก็
อืม
มองว่าเราก็ต้องมีเองอยู่ดีอะแล้วก็
อ่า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 
ไม่ได้มองว่าเขาจะหล่อหรือไม่หล่อรวยหรือไม่รวยอะไรเงี้ยเอาที่ใจเรารักดีกว่า
นี่
อยู่ด้วยแล้วสบายใจดีกว่าจริงๆนะเอาที่พูดตรงๆเลยตรงนี้
นี่ โอ้โห